อยากให้จมูกสวยขึ้นแบบเป็นธรรมชาติ แต่การร้อยไหมยังไม่ใช่คำตอบ เพราะการร้อยไหมอาจไม่ได้เหมาะกับทุกคน การร้อยไหมไม่สามารถปรับรูปทรงจมูกได้ทั้งหมด และยังมีโอกาสสร้างพังผืดหดรั้งจมูกของคุณได้อีกด้วย คุณหมอจึงได้ปรับการแก้ไขให้ โดยการเลาะไหมที่จมูกออก จากนั้นจึงทำการเสริมจมูกใหม่
ที่เลือกร้อยไหมเพราะว่าอยากได้ทรงที่ธรรมชาติ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็ได้แค่ช่วงแรกๆแต่พอวันเวลาผ่านไปอะค่ะ รูปทรงก็ไม่ได้แล้ว
หลังจากที่คุณหมอได้ทำการแก้ไขจมูกจากการร้อยไหม ด้วยเทคนิคการเสริมจมูกแบบโครส และใช้กระดูกอ่อนบวกไขมันหลังหูมารองปลาย จมูกดูสวยเนียนละมุนขึ้นมากๆเลยค่ะ
ผลลัพธ์ ดีมากๆ ชอบมาก สวยขึ้น ทำไมหน้าแบบมีมิติมากขึ้น หน้าดูแบบ เออทรงสวยขึ้นนะคะ ธรรมชาติมาก ก็ตรงตามกับ ใจที่อยากได้เลย ตั้งแต่แบบคุยกับคุณหมอวันแรกเลยก็โอเคกับผลลัพธ์มากๆค่ะ
หากคุณกำลังหาที่แก้จมูกอยู่แล้วก็ให้ Dmor Clinic เป็นคำตอบของคุณนะคะ
ฝากติดตามสาระศัลยกรรมของดีมอกับซินดี้ Dmor Clinic ด้วยนะคะ